สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มารับประสบการณ์ที่พิเศษสุดๆเลยนะคะ มาที่ Dior Prestige นะคะ มีการนวดหน้าแบบ เก้าสิบ นาทีเต็มๆเลยนะ แล้วก็คนที่เขามานวดหน้าให้โบนะคะ เขาก็มีประสบการณ์แล้วก็ไป training ถึงฝรั่งเศสเลยนะคะ นี่ค่ะ พามาดูว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะคะ ทำ เอ่อ นี่แล้วก็หลังจากที่นวดหน้าแล้วนะคะ เราก็จะได้จิบชาอุ่นๆจาก ที ดับเบิลยู จี ด้วยนะคะ โอเค นี่ก็จะมีสิ่งนี้เลย วางไว้รอเรานะคะ โอเค อ่ะ เห็นโบด้วย นี่ค่ะ นี่ โอเคนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะมานะคะ ก็ถามหาพี่เต้ยนะคะ ก็จะเป็น บี เอ ประจำที่โบขอคำปรึกษาอยู่นะคะ แล้วก็คนที่นวดหน้าก็คือพี่ดวงนะคะ นวดดีมาก แล้วก็โบก็ผล็อยหลับไปหลายรอบเหมือนกัน พี่ดวงจะดูแล take care อย่างดีนะคะ โอเคค่ะ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วย อย่าลืมพี่เต้ยกับพี่ดวงนะคะ Dior Siam Paragon ค่ะ โอเค หรือไม่วันหลังเราก็นัดมาช้อปปิ้งกันก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวก่อนไปให้ดูอีกรอบ นี่ สวยงาม นี่ค่ะ นวดหน้าครั้งหนึ่งเหมือนกับทาครีมหนึ่งเดือนเลยนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆรับ Dior ไว้พิจารณานะคะ โบก็ตกหลุมรักเข้าไปเรียบร้อยค่ะ โอเค สำหรับวันนี้บ๊ายบายก่อนนะ สวัสดีค่ะ